วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ WINRPG TV วันนี้ผมจะมาเล่น mod แม่ชีนะครับ ในเกม Friday Night นะครับ ผมพยายามเล่น Easy นะครับผม ผมเล่น normal ไม่ผ่านไม่รู้ผมเป็นอะไร normal hard ไม่ผ่านเมื่อกี้ยัง ซ้อมเล่นได้นะครับครั้งนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับ พอดีปุ่มมันเยอะด้วยนะครับ นะครับผมชอบมาแพ้ตรงนี้ครับ
Get freaky on a Friday night, yeah.
ก็จบแล้วนะครับ
อ้าว มาถึงที่แล้ว ทำไมไม่ไปแสดงตัวล่ะจ๊ะ กลัวอะไร
Left, right,
ฉันมาหาแม่
left, right.
ทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่า
That's how you do it. Up, down, up, down.
ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอ เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย
Up.